คนโกงย่อมเป็นคนเจ้าเล่ห์ทำเล่ห์กลให้ผู้อื่นตายใจว่าตนเป็นคนดีมีศีลมีสัตย์จนผู้อื่นตายใจแล้วก็โกงเอาทรัพย์สินของผู้อื่น โดยเจ้าของทรัพย์คิดไม่ถึงว่า เมื่อมองดูภายนอกก็พอเชื่อได้ว่าเป็นคนดีมีศีลมีศีลมีสัตย์แต่ภายในจิตใจเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมสารพัดสารพันอย่างเรื่องนี้มีตัวอย่าง ในอดีตกาลนานไกลโพ้น ในกรุงพาราณสี มีดาบสผู้หนึ่งอาศัยอยู่ณบรรณศาลาของผู้มีอันจะกินคนหนึ่ง ที่สร้างถวายไว้ในป่า ดาบสผู้นั้น รับอาราธนาฉันภัตตาหารของผู้มีอันจะกินคนนั้นเป็นประจำ เพราะความที่ผู้มีอันจะกินคนนั้นเกรงกลัวต่อโจรภัย จึงคิดว่าฤาษีท่านนี้เป็นผู้มีศีลมีธรรม คงจะไว้ใจได้ เราจะฝากทองคำมีน้ำหนักเป็นร้อย โดยฝังไว้ใต้บรรณศาลานั้น พร้อมกับกล่าวกับฤาษีว่า ขอท่านได้โปรดช่วยดูแลทรัพย์นี้ด้วย ดาบสเจ้าเล่ห์กล่าวแก่ผู้มีอันจะกินผู้นั้นว่า พ่อมหาจำเริญ อันธรรมดาบรรพชิตผู้พยายามละกิเลสนั้น ย่อมไม่เหมาะแก่การทำหน้าที่รักษาทรัพย์สมบัติให้ผู้ใด และบรรพชิตนั้นย่อมปราศจากความโลภในทรัพย์สินของผู้ใด ผู้มีอันจะกินคนนั้นได้ฟังคำกล่าวของฤาษีก็ยิ่งเลื่อมใสและปักใจว่า ทองคำของอยู่ในที่ปลอดภัยเป็นแน่แท้ แล้วก็ลากลับไป ดาบสผู้นั้นนั่งใคร่ครวญรำพึงในใจว่า ทองคำมีน้ำหนักตั้งร้อยคงจะพอเลี้ยงชีวิตเราได้ แล้วทอดเวลาให้เนิ่นนานไปพอสมควร ได้ลักเอาทองคำย้ายที่ไปฝังไว้ณที่อื่น วันรุ่งขึ้นเมื่อฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว ก็บอกผู้มีอันจะกินคนนั้นว่า พ่อมหาจำเริญอาตมาภาพอยู่ที่นี่มาก็นานแล้ว บรรพชิตนั้นอยู่ในที่เดียวนานๆ ย่อมพัวพันคลุกคลีกับหมู่มนุษย์ เพราะการเกี่ยวข้องกันกับหมู่มนุษย์นั้น เป็นโทษเป็นมลทินของพวกฤาษีฉะนั้นอาตมาภาพขอลาไปก่อนละ แม้ผู้มีอันจะกินคนอ้อนวอนแล้วแล้วเล่าเล่าก็ไม่ยอมอยู่ พอเดินจากไปสักเล็กน้อย ก็แซงทำกลลวงผู้มีอันจะกินคนนั้น โดยวางหญ้าเส้นหนึ่งไว้ที่ชฎาของตน แล้วเดินกลับไปหาผู้มีอันจะกินผู้นั้น ผู้มีอันจะกินถามว่าท่านกลับมาทำไมหรือขอรับฤาษีผู้เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมกลโกงรูปนั้น แกล้งตอบว่า พ่อมหาจำเริญหญ้าเส้นหนึ่งบนหลังคาเรือนของท่าน ได้ตกลงมาติดที่ชฎาของอาตมาภาพจึงกลับมา โดยคิดว่าการกระทำอทินนาทาน การถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ บรรพชิตไม่สมควรประพฤติเป็นอย่างยิ่ง ผู้มีอันจะกินคนนั้นเรียนว่า พุทโธหญ้าเส้นเดียวทิ้งมันไปเถิดขอรับ แล้วยิ่งเลื่อมใสศรัทธาฤาษีขี้โกงรูปนั้นมากขึ้น โดยหลงเชื่อหลงศรัทธาว่า ท่านดีจริงไม่ลักไม่ขโมยทรัพย์สินของผู้ใด ท่านซื่อจริง แม้แต่หญ้าเส้นเดียวที่ติดชฎาไป ท่านยังเอามาคืน แล้วเดินไปส่งฤาษีรูปนั้น พระโพธิสัตว์เดินทางไปถึงณที่นั้น เพื่อต้องการซื้อสินค้าไปขาย ได้ไปซื้ออาหารบริโภค ณบ้านของผู้มีอันจะกินผู้นั้น และฟังคำบอกเล่าของเขาเกี่ยวกับเรื่องดาบสที่ตนหลงว่าเป็นคนดี พระโพธิสัตว์เมื่อได้ฟังคำบอกเล่าก็คิดว่า ผู้มีอันจะกินคนนี้ จะถูกฤาษีขี้โกงคนนี้ลักเอาทรัพย์สินไปเป็นแน่ จึงถามผู้มีอันจะกินคนนั้น และได้รับฟังความจริงว่าเขาได้ฝังทองคำไว้ใต้บรรณศาลาของฤาษีรูปนั้น จึงบอกเขาว่าให้รีบไปตรวจดูทองคำที่ฝังไว้ว่าจะอยู่หรือไม่ ปรากฏว่าทองคำหายไป ผู้มีอันจะกินคนนั้นรีบกลับมาบอกพระโพธิสัตว์ว่า ทองคำหายไปแล้ว ทั้งสองคนจึงรีบติดตามฤาษีไปโดยเร็ว พอทันกันก็จับไว้ให้เอาทองคำมาคืน เมื่อได้รับทองคำคืนมา พระโพธิสัตว์ได้ติเตียนฤาษีรูปนั้นว่า ฤาษีขี้โกง ท่านทำตัวเหมือนชั้นบนเรือนแล้วถ่ายบนหลังคา ท่านแซงทำเป็นรังเกียจเส้นหญ้าเพียงเส้นเดียว แต่ลักทองคำของเขาไปตั้งร้อย ท่านไม่ละอายใจบ้างเลย หรือ พร้อมกับสอนสำทับว่า คราวหน้าคราวหลังอย่าประพฤติเช่นนี้นะ แล้วปล่อยฤาษีผู้เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมกลโกงรูปนั้นไป ตามเรื่องนี้จะให้คติสอนใจว่า อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน จะจนใจเอง ไว้ใจได้เสียเมื่อไร ทำตัวเป็นคนมีศีลธรรม แต่ซ่อนเล่ห์เหลี่ยมกลโกงไว้ภายในใจของตน คติที่ว่า คบคนให้ดูหน้าซื้อผ้าให้ดูเนื้อ จงพิจารณาไว้ให้จงหนัก อย่าไปหลงกลใครง่ายๆ เพราะดูแต่กิริยาท่าทางภายนอกว่า ไว้ใจได้ แล้วเชื่อง่ายจะเจ็บช้ำปวดร้าวใจในภายหลัง